ตอนที่สิบเอ็ด คืนวิปโยค ราวกลางเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด พวกเรากองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ เก้าหกห้า ซึ่งประจำการอยู่ที่ฐานปฏิบัติการบ้านคลองไก่เถื่อน ได้รับคำสั่งจากหน่วยเฉพาะกิจพรานดง ให้เคลื่อนย้ายกำลังพลไปประจำการอยู่ที่ชายแดนบ้านคลองว่า เพราะหน่วยข่าวกรองแจ้งเตือนเข้ามาว่า ในคืนนั้นกองกำลังฐานเวียดนามเฮงสมรินจะเข้าโจมตีฐานปฏิบัติการฐานเขมรเสรี ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากชายแดนบ้านเขาสารพี บ้านเขาดินและบ้านคลองว่าประมาณสองกิโลเมตร เร็วๆเว้ยพวกเรารถมาถึงแล้ว มีเสียงตะโกนดังโหวกเวกขึ้นมาในยามใกล้พลบค่ำของวันหนึ่ง เสียงนั้นถ้าผมจำไม่ผิด หรือความจำผมไม่เสื่อม คือเสียงของหัวหน้าสีบึงการผู้นำหน่วย ชุดปีศาจ อาจมีท่านผู้ฟังหลายท่านสงสัยว่าทำไม หน่วยทหารพรานจึงให้กำลังพลทหารพรานควบคุมกันเอง ไม่มีผู้บังคับบัญชาร่วมเดินทางไปด้วย คืออย่างนี้ครับท่านผู้ฟัง ช่วงนั้นเป็นช่วงที่รองผู้บังคับกองร้อยคนเดิมคือจ่าสิบเอกโยธินน้อยจันทร์ และสิบเอกชัยรัตน์จุลเสถียร นายสิบฝ่ายสื่อสารจบภารกิจกลับต้นสังกัดเดิม กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ เก้าหกห้า ของพวกเราจึงขาดหัวเรือใหญ่ ที่จะมาคอยควบคุมดูแล อำนาจหน้าที่ดูแลควบคุมกำลังพลทั้งหมดจึงตกเป็นของหัวหน้าสี อดีตทหารพรานเดนตายจากประเทศลาว เพราะหัวหน้าสีเป็นผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่าคนอื่น เมื่อพวกเราทุกคนรับทราบคำสั่งในตอนเย็นของวันนั้น ทุกคนช่วยกันขนสัมภาระขึ้นรถอย่างรวดเร็วเพื่อแข่งกับเวลา อึดใจต่อมารถยนต์ ยี เอ็ม ซี สิบล้อของกองกำลังบูรพาคันเดิม โชเฟอร์คนเดิมก็พาพวกเราเคลื่อนออกจากฐานปฏิบัติการบ้านคลองไก่เถื่อน มุ่งหน้าไปที่บ้านคลองว่า ตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายจากหน่วยเหนือ เวลา สิบเก้านาฬิกา รถยนต์คันดังกล่าวได้พาพวกเราเข้าไปถึงชายแดนบ้านคลองว่า บ้านทับพริก อำเภออรัญญประเทศ เมื่อเดินทางเข้าไปถึงที่นั่นผมพบว่า สองฝากฝั่งของถนนสายยุทธศาสตร์เส้นนั้น ไล่ตั้งแต่บ้านเขาดินบ้านเขาสารพีและบ้านคลองว่าคลาคล่ำไปด้วยกองกำลังของทหารไทยมีทั้งทหารของหน่วยรบพิเศษจากจังหวัดลพบุรี มีทั้งทหารราบทหารม้า และกำลังตำรวจตระเวนชายแดน และเจ้าหน้าที่ขององค์การสหประชาชาติ ผมรู้สึกแปลกใจไม่น้อยว่า ทำไม ไม่มีทหารหน่วยใดเคลื่อนที่นำกำลังออกไปประจำการอยู่ที่ หน้าแนวในยามคับขัน ยังไม่ทันที่ผมจะเอ่ยถามผู้ใด รถยนต์คันที่วิ่งไปรับพวกเรามาได้ชะลอความเร็วลงและจอดสงบนิ่งอยู่กับที่ ท่ามกลางสายตาของทหารและตำรวจตระเวนชายแดนกลุ่มนั้น เมื่อรถจอดสนิท มีเสียงตะโกนสั่งการจากด้านล่างของรถว่า กองร้อยปีศาจ ลงรถเร็วๆเวลาน้อยพวกเราจะต้องเคลื่อนกำลังไปอยู่ที่หน้าแนวด้านหลังหมู่บ้านคลองว่า น้ำเสียงที่ห้วนห้าวอย่างนั้นถ้าผมจะไม่ผิดคือท่านพันตรีมนัสบุญหนูหัวหน้าหน่วยเฉพาะกิจพรานดง หรือที่พวกเรารู้จักในนามพรานดงสองแปด เมื่อพวกเราลงจากรถได้อันดับแรกที่พวกเราทำคือ ทำความเคารพ ผู้บังคับบัญชา สวัสดีครับผู้การ พวกเราหลุดเสียงทักทายออกมาเกือบจะพร้อมกัน สวัสดีผู้การมีงานเร่งด่วนให้พวกเราทำ ท่านพันตรีมนัส จ้องหน้าพวกเราพร้อมกับพูดออกมาด้วยน้ำเสียงค่อนข้างดัง งานอะไรวะ ผมคิดในใจ คืนนี้เวลาตีสองกองกำลังทหารเวียดนามเฮงสมรินจะนำกำลังเข้าโจมตีค่ายอพยพเขมรเสรี ที่ตั้งอยู่ชายแดนด้านนี้ หน่วยเหนือคาดว่าค่ายอพยพแห่งนี้จะต้องถูกโจมตีอย่างหนัก ประชาชนคนเขมรจะต้องถอยร่นหลบหนีเข้ามาที่แนวชายแดนไทยด้านนี้ เพราะฉะนั้นกำลังพลทหารพรานของพวกเราทั้งหมดจะต้องออกไปอยู่ที่หน้าแนว ท่านผู้ฟังครับ พวกเรารู้สึกเจ็บปวด กับคำสั่งที่ได้รับเป็นอย่างมาก เพราะคำว่าหน้าแนวกับแนวหน้านั้น แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แนวหน้านั้นอยู่ห่างจากหลักเขตชายแดนไทยกัมพูชา ราว สองถึงสาม กิโลเมตร แต่หน้าแนวของพวกเรานั้น พวกเราต้องเคลื่อนกำลังออกไปประจันหน้ากับข้าศึก ที่บริเวณหลักแบ่งปันเขตแดนไทยกัมพูชา มันเหมือนกับ ท่านหัวหน้าหน่วยเฉพาะกิจพรานดงตั้งใจส่งพวกเราทหารพรานออกไปตายแต่ในเมื่อมันเป็นคำสั่งที่ถูกสั่งโดยผู้มีอำนาจสูงสุดของพวกเรา พวกเราจึงไม่ปีปากบ่นแม้เพียงคำเดียว พวกเราตัดสินใจก้าวเท้าออกจากที่ มุ่งหน้าสู่ไร่ข้าวโพดของชาวบ้านคลองว่าโดยไม่ลังเล บ้านคลองว่าที่ผมเอ่ยถึงเป็นหมู่บ้านเล็กๆมีประมาณห้าสิบหลังคาเรือน แต่ในขณะนั้นทางการได้ขนย้ายชาวบ้านออกไปจนหมด เพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านเอง จุดแรกที่พวกเราต้องทิ้งกำลังไว้คือใจกลางไร่ข้าวโพดของชาวบ้าน ผมและเดชสามหลังอาสาอยู่จุดนี้เองเพราะผมสองคนคิดว่า จะอยู่ตรงไหนถ้าจะตายก็คงห้ามไม่ได้ ถ้าเราสองคนจะตายในค่ำคืนนี้เราสองคนก็ยอม เพราะการมาเป็นทหารพรานของเราสองคน ไม่มีใครบังคับขู่เข็นเราตัดสินใจเดินทางมาเอง มาเพราะความรักชาติศาสนาองค์พระมหากษัตริย์ มาเพราะความรักแผ่นดินถิ่นเกิดเพราะฉะนั้นคืนนี้ ผมและเดชสามหลังจึงตกลงกันว่าถ้ามีเหตุร้ายเกิดขึ้น เราสองคนจะตายพร้อมกัน เมื่อเราสองคนรับอาสาอยู่จุดแรก หัวหน้าศรีบึงการ จึงได้นำกำลังพลส่วนที่เหลือเคลื่อนที่ออกจากจุดแรกมุ่งหน้าฝ่าความมืด ไปยังจุดที่สองซึ่งอยู่ห่างจากผมสองคนประมาณสองร้อยเมตร ท่านผู้ฟังครับ สองร้อยเมตรในยามค่ำคืนนั้นในความรู้สึกของผมแล้วมันช่างไกลแสนไกล ถ้ามีเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นผมคิดว่าเราสองคน คงตายเป็นผีเฝ้าไร่ข้าวโพดของชาวบ้านแน่นอน เมื่อพรรคพวกเพื่อนๆส่วนใหญ่หายลับไปกับความมืดแล้ว ผมถามเดชสามหลังหรืออาสาสมัครฐานพรานเดชเกตสันเทียว่า เดชโว้ย เราจะทำอย่างไรต่อดีวะ ไม่รู้เหมือนกันกูนึกไม่ออก เจ้าเดชเพื่อนคู่หูของผม พูดออกมาตรงๆถ้ามันเป็นฝ่ายถามผมผมก็ต้องตอบ มันอย่างนั้นเช่นกันเพราะว่า บริเวณใจกลางไร่ข้าวโพดแห่งนี้ ไม่มีบังเกอร์ ไม่มีหลุมหลบภัย หากเกิดการยิงต่อสู้กันในค่ำคืนนั้นผมคิดว่า เราสองคน คงจะรอดยาก ผมถือปืนอาก้าคู่กายเดินวนไปเวียนมาหลายรอบเพื่อใช้ความคิด ว่าจะทำอย่างไรดี แต่แล้ว มันเป็นความบังเอิญของผม ผมเดินไปสะดุดกับเนินดินเล็กๆแห่งหนึ่ง ผมรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าเนินดินที่ว่านั้นมันเป็นเนินดินเดียวที่มีในละแวกนั้น ผมตัดสินใจนั่งลงทันที ส่วนปากก็เรียกคู่หูให้เข้าไปหา เดชเพื่อนรัก เอ็งขยับเข้ามาดูอะไรสิเพื่อน พอสิ้นเสียงเรียกของผม เจ้าเดชเพื่อนร่วมชะตากรรมเดียวกันขยับร่างของมันเข้ามาจุดใกล้ผม แล้วนั่งลงปลดเป้สนามออกจากด้านหลังของมันแล้ววางไว้ข้างๆส่วนตัวของผมนั้น ไม่ยอมปลดเป้สนามออกจากหลัง เพราะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาของผมนั้นมันเตือนผมว่า เราต้องเตรียมพร้อมที่จะเคลื่อนที่ได้ตลอดเวลาหากถูกข้าศึกบุกเข้าโจมตี เสบียงอาหารลูกปืนลูกระเบิดสำรองล้วนอยู่ในเป้สนามทั้งสิ้น ถ้าหากพลาดท่าหลบหนีเข้าป่า จะได้ไม่อดตายผมคิดอย่างนั้น เราสองคนนั่งหันหลังชนกันในลักษณะต่างฝ่ายต่างป้องกันระวังให้กันและกัน นาฬิกาที่ข้อมือของผมค่อยๆเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ จากหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มตามลำดับเราสองคนนั่งพูดคุยกันอยู่พักใหญ่ เจ้าเดชก็หันหน้าฝ่าความมืดมาทางผมแล้วพูดว่า นนท์เว้ย ข้าคิดว่าจบภารกิจในครั้งนี้ข้าจะลาออกจากการเป็นทหารพราน ผมหันหน้ากลับไปจ้องมอง เพื่อนรักพร้อมกับย้อนถามออกไปว่า ลาออกแล้วเอ็งจะไปทำมาหากินอะไรความรู้ก็ไม่มี ถึงแม้ว่าข้าจะไม่มีความรู้ข้าก็อยากจะลาออก เพราะยิ่งอยู่ข้ายิ่งรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย ข้าจะตายวันไหนข้ายังไม่รู้เลยเพราะสถานการณ์ตอนนี้ข้ารู้สึกว่ามันรุนแรงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆผมนั่งฟังเจ้าเดชพูดเอ็งจำได้ไหมวะ วันแรกที่เราสองคนเดินทางมาที่นี่ เออจำได้ เอ็งกับข้าสองคนวิ่งหางจุกตูดหลบลูกกระสุนปืนใหญ่ของทหารเวียดนามเกือบเอาชีวิตไม่รอด แล้วต่อมาจ่าโยธินพาหลงเข้าไปในดินแดนของเขมร แล้วเมื่อหลายวันก่อนก็รอดตายจากเขาตะงอก แล้วคืนนี้เพื่อนเอ้ยทำใจเถอะวะ ไหนๆเราก็มาแล้วนี่ ผมพูดตัดบทเพราะไม่อยากให้เดชคิดมาก จะว่าไปแล้วคำพูดอย่างนี้ผมเคยได้ยินมาแล้วครั้งหนึ่งที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผมไม่ต้องการได้ยินมันอีกเพราะทุกครั้งที่ได้ยินคำพูดเหล่านี้พรรคพวกเพื่อนพ้อง พี่น้องของผมต้องมีอันเป็นไปทุกครั้ง ยิ่งคืนนี้ป่าข้าวโพดมรณะผืนใหญ่แห่งนี้ มีผมกับมันเพียงสองคนเท่านั้น ความรักตัวกลัวตายเริ่มเกาะกินหัวใจของผมและเดชอย่างช่วยไม่ได้ เพราะผมรู้อยู่เต็มอกว่าอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราสองคน ผมขยับตัวลุกขึ้นจากท่านั่งกระชับอาวุธปืนในมือแน่นมีเสียงกระซิบถามเบาๆออกจากปากของทหารพรานเด่นตายจากอำเภอบำเหน็จนรงค์จังหวัดชัยภูมิว่า เฮ้ยนนท์ เอ็งจะไปไหนวะ ข้าจะไปวางกับระเบิดที่หน้าแนว ผมตอบคำถามของเดชสั้นๆพร้อมทั้งก้าวขาทั้งสองข้างที่มีอยู่เดินฝ่าความมืดออกจากที่อย่างนั้น เอาของข้าไปวางด้วย พูดจบ เจ้าเดชปลดลูกระเบิดบุคคลชนิด เอ็ม หกสิบเจ็ด ยื่นให้ผมสองลูก เมื่อรับลูกระเบิดจากเดชสามหลังมาแล้วผมก็ก้าวเท้าเดินฝ่าความมืดลึกเข้าไปในไร่ข้าวโพด โดยมีเจ้าเดชเดินตามหลังเมื่อเลือกทำเลเหมาะๆในการวางกับระเบิดสังหารได้แล้วผมจัดแจงดึงห่วงนิรภัยออกจากตัวระเบิด แล้วเอาเส้นลวดที่ผมเตรียมมาแย่เข้าไปแทนที่ เมื่อเสร็จเรียบร้อยผมค่อยๆปล่อยมือจากกระเดื่องนิรภัย ต่อจากนั้น ผมก็ลากลวดเส้นเล็ก ไปผูกติดไว้กับต้นประดู่ต้นเล็ก ส่วนตัวของลูกระเบิดผมนำไปผูกไว้กับ ต้นไม้เล็กต้นหนึ่ง ซึ่งอยู่คนละฟากกับต้นแรก ผมทำแบบเดียวกันอีกห้าลูก ผมคาดว่าถ้าข้าศึกบุกเข้ามา มันต้องบุกเข้ามาจากหน้าแนว ถ้ามันบุกเข้ามาที่ด้านหน้าแนวจริง อย่างที่ผมคาดการไว้ มันจะต้องสะดุดเส้นลวดที่ผมขึงไว้ เมื่อเส้นลวดที่ผมใช้แทนห่วงนิรภัยหลุดออกจากกระเดื่องนิรภัย กระเดื่องนิรภัยก็จะตีกลับเข้าไปที่จอกระทบแตก ไม่เกินห้าวินาทีกับระเบิดลูกนั้นก็จะดังกึกก้องขึ้นมา นั่นหมายถึงข้าศึกจะต้องบาดเจ็บล้มตายไม่มากก็น้อย เมื่อวางกับระเบิดเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ผมกับเดชสามหลังถอนตัวออกมาซุ่มอยู่ที่จุดเดิม เพื่อรอให้ถึงเวลาตีสองตามที่หน่วยเหนือแจ้งเตือนเข้ามาจบตอนอีกแล้วครับท่าน ฟังแล้วถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยขอบคุณครับ